สำบายดี พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับพ้อกับบ่าวภาสพาเลาะครับ นี่อยู่นี่ครับ อยู่สระกระโจมครับร้านแรกครับและ สระกระโจมสุพรรณบุรีนี่ครับสิไปอั่นแม่สอดพู้นล่ะครับ ออกมาแต่โรงงาน ตีสองครับ มาจอด ร้านเปิดหกโมงเช้าครับร้านเปิดหกโมงเช้า จอดนี่แหละครับ ก็สิไปแม่ระมาดจังหวัดตากพู้นล่ะครับบัดนี้ไปแม่สอด อากาศครับตอนเช้าครับ ร้านเปิด หกโมงเช้าครับร้านเปิด บรรยากาศครับอยู่สระกระโจมอยู่สุพรรณบุรีเด้อครับนี่ตัวนี้ สุพรรณบุรี ตื่นครับนอนตื่นหาก็ตื่นครับ สิขับไปพู้นล่ะครับบัดนี้ เปลี่ยนให้หมู่นอนแล้วสิขับไปอั่น ชัยนาทไป นครสวรรค์พู้นล่ะครับ ไปก็ชัยนาทนครสวรรค์ กำแพงเพชรครับ แล้วก็จังหวัดตากแล้วขึ้นแม่สอดครับขึ้นดอยพู้นล่ะขึ้นเขา บรรยากาศครับบรรยากาศอยู่สระกระโจม สุพรรณบุรี สิหาเบิ่งแนวกินนะครับบัด เป็นกำลังใจให้บ่าวภาสด้วยครับเด้อกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้บ่าวภาสพาเลาะหน่อยเด้อครับ มื้อนี้ภารกิจพู้นแหละครับ ไป แม่สอดแม่ระมาดจังหวัดตากพู้นแหละครับก็เลยมาเปิดร้านแรกก็อยู่นี่ ร้านแรกอยู่สุพรรณบุรีนี่ครับอยู่สระกระโจม พนักงานก็สิมาหกโมงพู้นล่ะครับหกโมงเช้า เขาเจ้ายังบ่ตื่น เป็นกำลังใจให้พี่น้องคือกันครับผม บรรยากาศครับ ร้านค้ายามเช้า ก็สิมีหาซื้อของกินแหละครับ จักหน่อยร้านค้าเปิดก็สิหาเลาะซื้อแนวไปกินครับ เป็นกำลังใจให้พี่น้องกันครับ ครับ สวัสดีครับ